สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับเพชรคฑาวุธร่ายยาวซึ้งวันซื้อรถคันแรกในชีวิตการแข่งขันบนเวทีรายการดวลเพลงชิงทุนทำให้เพชรคฑาวุธนะครับกลายเป็นศิลปินที่มีแฟนเพลงจำนวนมากและงานต่อเนื่องครับและล่าสุดเพชรคฑาวุธเองก็ได้เผยว่าตัวเองเนี่ยได้ซื้อรถคันใหม่และได้เดินทางไปรับแล้วพร้อมกับการเป็นแชมป์ดวลเพลงชิงทุน50สมัยโดยเพชรคฑาวุธนะครับได้ลงรูปรับรถว่ารับรถ8กุมภาพันธ์66 1909 ลงไว้เป็นความภาคภูมิใจครับไม่มีคำไหนใดๆที่น้องเพชรจะสามารถกล่าวออกมาแล้วมันครอบคลุมเท่ากับคำนี้ครับวงเล็บขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่น้องเพชรไม่สามารถกล่าวถึงจนครบจนหมดได้ขอบพระคุณครอบครัวเถื่อนประยูนขอบพระคุณพ่อๆแม่ๆแฟนคลับขอบพระคุณทุกๆกำลังใจขอบพระคุณผู้ใหญ่ขอบพระคุณทุกๆส่วนร่วมจากทุกๆคนทุกๆส่วนน้องเพชรไม่รู้ต้องกล่าวถึงใครก่อนหลังดีครับเอาเป็นว่าทุกๆคนเลยครับที่ทำให้น้องเพชรมาถึงวันนี้ได้หรือคิดเล่นๆง่ายๆถ้าน้องเพชรไม่ได้กล่าวถึงก็คือใครก็ตามที่ได้เห็นโพสต์นี้นั่นหมายความว่าทุกๆคนคือส่วนหนึ่งของน้องเพชรในวันนี้นะครับมันเป็นก้าวแรกแต่เป็นก้าวใหญ่ที่สำคัญมากๆครับไม่รู้ต้องพิมพ์หรือต้องพูดอะไรแล้วครับขอบพระคุณมากๆจริงๆครับและเพชรคฑาวุธนะครับก็ได้ย้อนโพสต์วันรับรถอีกว่า 22 มกราคม 66 หมีหมีหลังจากนี้เราจะมาร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับความสำเร็จอยู่ไม่ไกลแล้วและที่สำคัญระหว่างทางเราจะไม่ลำบากมากเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะแฮชแท็กลงไว้บอกและเตือนตัวเองแฮชแท็กวันรับรถจะนำเอาข้อความนี้กลับมาลงอีกครั้งวงเล็บลงแล้วนะครับเพชรคฑาวุธเป็นใครและมาจากไหนน้องเพชรจะไม่มีวันลืมครับปัจจุบันเพชรคฑาวุธนะครับได้แข่งขันรายการดวลเพลงชิงทุนจนคว้าแชมป์ได้ทั้งหมด50สมัยและได้เงินรางวัลจากรายการแล้ว 1,200,000 บาทและความสามารถของเพชรคฑาวุธนะครับก็ทำให้เพชรคฑาวุธมีแฟนๆจากรายการจำนวนมากครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ